เอ๊ะสามชาเลย ถึงโต๊ะถึงถึงโต๊ะถึงถึงโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
ปล่อยเขาเล่นไปคนเดียวนะครับ
อ่า
<laughs> ถุยก ลับมากับผมนะครับ Lafaello Hardcore Channel นะครับ โอ้ไม่มีใครเล่นเล่นมุกกับกับผมเลย
เฮ้ยนี่เล่นแล้วเฮีย
อะเฮ้ยกิน
เฮ้ย ยาเด็กยาก่อนเด็กยาก่อนไปทำงาน
อ่านะครับ
เด็กยาเด็กไม่บอกให้เด็กปากกาเฮีย
ต่อจาก ต่อจาก part ที่แล้วที่เราช่วยเหลือคุณบอก
ปากกากับยาคล้ายๆกันแหละ
ปากกาปากกาเด็กปากกา
ช่วยเหลือ
ช่วย part ที่แล้วช่วย
ช่วยเหลือ
part ที่แล้วผ่าตัดหัวใจสำเร็จคราวนี้เราก็จะมาผ่าตัดอ่า
ช่วยเหรอ
ตับ
ไตไตผ่าตัดไต
ไตเหรอเฮ้ยเขียนด้วยเขียนชื่อ
ใช่ไต
งึ
เขียนชื่อคุณคุณเจเดชัยวะ
งึ
เอ๊ะ
กระดาษเดโนตนั่นน่ะ
ใครโทรมาวะไม่ใครโทรมาใครโทรมา
ไอ้เดี๋ยวว่านึก ไอ้
ไม่ใครโทรมา
ไม่รู้ว่าพ่อมึงจะตัดแขนกู นี่พูดไปแล้ว
เฮ้ยดึงโทรศัพท์มา
โอ้โหมีคนพูดแล้ว
เฮ้ย
กา
อ้า
โนโทรศัพท์มันไปแล้ว
ตัวทีมือเล่น
ฮึมา
เอ้ย
ไปหน่อย
เหี้ย
กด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 
กอกแก๊ก แล้วสิ่งแรกของเขาก็คือได้แผ่นไปแล้วก็ไอ้กักอะไร
ล่วงไปแล้ว
แต่แต่อ่าเราห่อตัดไตกันเถอะจริง เอาล่ะ เริ่มการผ่าตัดได้ โอ้
เออคนไข้ก็ยังคนเดิมเหมือนกัน
เปิดไหมครับเราต้องทำการลมลมอะไรลมเลียบ๊อบบ๊อบก่อนว่าบ๊อบไหนจะไม่เป็นไรไหนต้องรอดเข้าใจไหมเข้าใจไหมบ๊อบบ๊อบฟังกูดีบ๊อบโอ้โหฟัง
บอก
ฟัง
บอกบอกมึงรีบผ่าตัดกูเถอะ
เอาล่ะเรารูปเรารวมเรือกันพอใจแล้ว
โอเคแล้วที่เราทำก็คือเอามือแหย่ไปเลย กึกแล้วก็กึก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 
อาจจะหยิบอะไรสักอย่างก็ได้
กึกกึก พอเหอะปึ๊ดปึ๊ดโอเคปิดหน้าไว้ครับเพราะว่าเป็นลางว่าบ๊อบเขาต้องรอด
ปิดหน้าเขาไว้ครับเพื่อเป็นลาง เขาจะรอด
<laughs> แน่นอนแน่นอนต้อง
นายต้องรอดบ๊อบ
พาเรือน
เออบ๊อบนั่นแหละต้องเอาต้องยาดับดับประสาทสินะ
อย่าทำประสาท
เดี๋ยวประสาทหมอก่อนเนี่ยแหละ
คือว่ายาหมอ
เดี๋ยว
ยังมียาที่อื่นไหมใครให้เปิดฝาขวดกูที
มีมือข้างเดียวเปิดไม่ได้
ข้างเดียว
หยิบแก้วหยิบหยิบดีๆ
อ่ากันมันยาเสียกันน้ำสาย
เกี่ยวอะไร
บอกปักกันน้ำตายบอก
เกี่ยวอะไรก็น้ำตาย
ก๊อก
บอกตืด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 
ก๊อก ก๊อกแตกสิแตกสิ
เออแข็งโคตรแข็งอ่ะ
เออ
กึ่งกึ่ง
ไม่แตกเลย
ไม่แตกเลย
เอาละครับจากที่ผมทำการบ้านมารู้สึกว่ากูจะเอาลำไส้ออกไปเป็นแผ่นสิ่งตรงคำปากกาปากกาละจะวาดรูป
นี่มันวิญญาณบ๊อบ
ยานบอก
โอ้แสงวิญญาณล็อกไปซะบ๊อบ เอากำกำกำโดนแขน
ปืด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 
หลุดแล้ว
เพื่ออะไรครับ
อู้
ถอดวิญญาณมีบ๊อบออกมา
พ่อแม่บ๊อบมาครับ
แล้วไปจี้อะไรตรงนั้นน่ะ
จะได้กลายเป็นวิญญาณแน่ๆ
ถ้าไม่ถอดบ๊อบจะอยู่ไม่ได้ครับ
บ๊อบอยู่ ไม่ได
ผมว่าเลเซอร์นี่มันตัวทำลดเลือดเลยนะ
้
ดูในเลือดแม่งลดไปยี่สิบสามแล้ว
ยี่สามละปล่อยแม่ง แล้วกดปุ่มปิด
ไอ้เหี้ยปิด
เย
ไม่ได้เปิดสว่านเปิดสว่านพอดีเลย
้ เอาสบาย สบายมันติน เอาละ
ต้องใช้ชิ้นนี้
โอ้
ขวด
สินะ
ไอเข็มเล็มร้านไอเข็มเล็มร้านกู
น้ำสินะ
เออความทีหมอหมออัลไซเมอร์เอ้ยพี่ลืมพี่ลืมที่หยิบของ
บอกแค่ลืมไปที่ของนี้ไม่อะไรคิดมาก
คิดมาก
ก็คิดหนักแล้วครับไม่เออเออ
มันติดอยู่แล้ว
อ่าหมอช่วยด้วยเลือดตีหมอมันเลื่อยหมอหลอแล้วหมออ่า
เดี๋ยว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 อยู่ก่อนทุกคนเงียบ คุณเป็นหมอมึงเป็นหมอไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มึงเป็นหมอไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ใบเขาเรียกอะไรวะ
หมอเถื่อนแบล็กแจ็ค
ไม่ได้ใบเสร็จศัลยแพทย์
เป็นหมอเถื่อนเออ
แบล็กแจ็คแบล็กแจ็ค
มันยังไม่ไม่เป็นไร
เขาเรียกหมอฝึกมาคนละแบบกับหมอ
หนังเหนียวเกินไปแล้วมึง
มีนี่เป็นไง
เหี้ย
เออเออ
เลือดไม่ออกสักหยดเป็นไงโอ
ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่โอ้้เลยกาวไม่ร่วงเลย
หล่อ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 
มึงมีร่างมาตะใช่ไหม
กำกำกำโทษกำโทษไม่ตั้งใจ
อ่ะมึงมีพูดอย่างนี้ด้วยไปตั้งใจ
ขอขอขอแทะกระดูกแป๊บ
ปืดปืด
โอ้ตอนนี้เลือดบ๊อบบ๊อบเลือดไหลด้วยความเร็วสูงมาก
ปืดปืดปืด เอาละปลาทิ้งไป
ผมไม่รอดแน่
แล้วก็ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ออกไส้มันติดนะ
ไอ้ดาเมจดาเมจดาเมจอ่าดาเมจดาเมจ
งัดยังไงก็ไม่ออกทำไงดี
ยังไม่ออกเอาไว้ดี
ยังไงก็ไม่ออก
ทำไงดีครับ
เราลองตรงตัดตรงทางแถวๆนี้ดูก่อนไหมฮะ
อื ม
อื
นายพูดถูก
ม
พูดเมื่อตอนเขาเลือดเลยพันเดียวเนี่ย มันหยิบไม่ได้เลย
มี
เอาล่ะแล้วมีดนะที่เราทำคือ
หยิบอย่างพอ
คือ
รูปไหลลม
ลมไหลลมเลีย
ไหลลมเรา
ด้วยมีดคือ
สิ่งที่ช่วยนายเองบ๊อบดูให้ดีล่ะ
สีอะไรดูให้ดีนะบ๊อบ
บ๊อบบ๊อบบ๊อบกูตาย
คือ
ดูให้ดีล่ะ
ดูให้ดี
บ๊อบบอกกูตายดีกว่า
ยังไม่ตายบ๊อบยังไม่ตาย
บ๊อบบ๊อบเป็นรอดนะบ๊อบฉันฉันตกลงไปเป็นหน้าวัวแท้บ๊อบบ๊อบ บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
บ๊อบตายไปแล้ว
บ๊อบตายตาคุณแบงค์เล่นแล้ว
ปิว
เออคงไม่ต่างกันหรอกสภาพบ๊อบคงอาจจะแย่กว่าด้วย
เร็ว
โอเค มาครับเออเราต้องอืม หยิบหยิบหยิบ
ไม่เปิดไม่คิดจะเปิดภาพ
หยิบ
ไม่ไม่ต้องเปิดใจ
ก่อนเหรอ
มืออืม หยิบอ่าหยิบมาอยากมือปืน
จับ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 
นี่ ไอ้มือนี่
อืม
จะทำไมกูวะไอ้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 
ไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้ไอ้ แค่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 
แค่
แค่
เหลือเหลือไอ้เฮียมันเฮียบ๊อบมึงมึงมึงไอ้เฮียมึงอะไรกากูมึงนาฬิกานาฬิกากู
อ้าวนาฬิกา
ขอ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 สายหน่อยขอสายขอขอสายไม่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 
จะเล่นไง
ขอตู้ เปิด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 เสียเปิดไม่ได้ชี้แค่หูชี้หู
โลหมด
สับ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 เลือดไปก่อนแล้วหนึ่ง
สับเลือดเดียวโอ้โห
สับสับเลือดก่อนแล้วหนึ่งขอขอ
คิดได้ยังไง
เอ้ยขอผ้าแป๊บนึงปิดปิดก่อนปิดปิดปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพยาบาลเห็นปิดไป
เดี๋ยวไปว่าเนี่ย
พยาบาลเห็นไม่ดีไม่ไม่ดีไม่ดีมัน
นี่เป็นการทดลองรับเหรอ
ไม่อะ
อ่ะทดลองรับ
อยากเข้าไป
อะไรอะไร
แป๊บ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 
ฮะ
ขอแก้วเฮ้ยขอกันไกลกันอะมาสั่งเถอะ
อ่ะ แยกชิ้นส่วนเองแล้วกันกูไม่อยากแยกมั่วเดี๋ยวแม่งเป็นชิ้นอ่ะ
อ่าได้คอละ โอ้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 
โอ้โอ้โอ้เป็นไงครับ
โอ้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 เหมือนเหมือนไส้เขาจะแข็งแรงมากนะ
ไป เฮ้ยโอ้โหไม่ออก
งัดงัดงัด
ไม่งัดไม่ออก
ไม่ไม่ออก
พยายามงัด
ไม่ไม่ออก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 
งัดไม่ออก
ไม่ออกไม่ออกปล่อยไว้อย่างเงี้ย
ไม่เอาปล่อยอย่างนี้แหละ
ไม่ออก คนหลอนเลย
กันไกลจะปากกาปากกาปากกา
ต้องฉีดยาก่อนหรือเปล่าไม่มียาสองเข็มอ่ะ
อย่าอย่าอย่า บ๊อบบ๊อบหมอรู้ว่าบ๊อบเจ็บแต่ โอ้โห
จุกจุกจุกอ๋ออ๋อ
เอออัตราการเลื่อนขึ้นของไอ้นี่หมดเลย
โอ้โหบ๊อบ
ใช้ห้ามเลือดได้จริงด้วย
บ๊อบ บ๊อบ
เฮ้ยมียาอีกชนิดหนึ่งเป็นสีน้ำเงินนะลองไปฉีดดูยาสีน้ำเงินอ่ะ
โอ้ยาสียาสีเขียวมาห้ามเลือดนี่ความรู้ใหม่นะเนี่ย
เกมมันหมอไม่ใช่เหรอ
ฮะ
โยเอาเฮียเอา
เฮ้ยเอ้าแตกเลย
no บ๊อบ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 อย่าอย่าอย่าเอาหน้าไปโดนอย่าเอาหน้าไปโดนอย่าเอาหน้าไปโดนหันมานี่ก่อน ไม่บ๊อบอย่าเออ
ไม่โดนหน้าแต่โดนหัว
โอเคบ๊อบสักครู่เดี๋ยว หมอหมอมือไม่ค่อยดี เฮียกูจะเอาเข็มยาไม่ได้เอาเรดิโอ เฮียตึงนึกเฮีย มันจะจะอะไรกับกูนักหนา หยิบฮะหยิบได้แล้ว
เออ
โอ้ยโคทีบ๊อบโคทีบ๊อบมือมือหมอเลื่อนมือหมอเลื่อน ฉีดด้านนี้ใช่ปะวะ เอ้ย เออโยนลงมาเออ
แล้วก็หยิบใหม่
นี่หันมือยังยังคงแค่เอาแล้วก็จึ๊บ เอาเฮีย
เจ็บ
เอาเฮ้ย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 ไม่บ๊อบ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ๊อบบ๊อบไม่บ๊อบ ไม่เข็มฉีดยานี่มันเร่งเลือดนี่หว่าอ้าว no
ปืนปืนปืน
บ๊อบลาก่อนเออแอะ
จิตวิญญาณความตาย
ใครหลอกขายมาแม่งหลอกขาย
ใครบอกบ๊อบ แม่งหลอกใครอะ แม่งเสพยา
เสพยา
อี ใครหลอกขายยากู
เอาล่ะตอนนี้ก็ตาอีนุช
เอ้ย
มันจะได้เรื่องไหม
โอเคครับมา
อ่ะ
มาครับคุณนุช
เอ้ยได้กินยาช่วย
อ๋อ
ก็บอกว่าคุณนุชไงไม่ได้พูดอะไรสักหน่อย
เหมือนได้อะไรสักอย่างเหมือนได้อะไรอย่าง
ให้คุณนุชเล่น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 
โอเค
อ่ะ
นี่
อืม
ขั้นแรกก็
โอ้ว่างวดนี้จะรอดนะ
ขั้นแรกทำไงครับคุณนุช
อืม เอาเอาเปิดฝากล้องดูมาก่อน มีอะไรใช้งานมั้ง อืม
หัวใจสองลูก
เอ๊ะ
อ่ะ
มันถั่วดีกว่า ถั่วแดงด้วย
อ่ะเสร็จแล้ว
เย
เย้้ไม่น่าด้านทำไม่ได้นะเนี่ย
ทำอะไรนะ
เฮ้ยได้ได้อะไร แหนบ
นี่คือ อะไรคีบคือ เผื่อจะคีบลำไส้ออกได้
คีบลำไส้ เออมันมันคีบมันเป็นลำไส้มันทำไงมันก็ไม่หลุดวะใช่ไหมเออว่ะ
ไม่รู้วิธีทำ
อุชา
อือ
เฮ้ย ใช้ไม่ได้เรื่องป่าทิ้ง
เฮ้ย เราต้องมานั่งแยกชิ้นส่วนแบบนี้
เฮ้ยเรื่องคือ มีอะไรใช้งานได้มั้ง
ออกไหมวะเนี่ย
เอาปากกาสีนะให้บ๊อบ
หวาน
แจ็ค
โอ้ย
แจ็ค
เอออุปกรณ์ลงอย่างแล้ว ใครจัดโต๊ะเนี่ย
งานหยาบงานหยาบแล้ว
เฮ้ย
ประกอบไม่ถึง
คอนคอน
ใส่ด้านนั้นหรอมันอยู่ด้านหลังไม่ใช่
กลับมาก่อน
มัน
เฮ้ย
อยู่ด้านหลังเว้ย
กึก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 
เร็วคุณเกณฑ์ในชายเร็วเร็ว
ได้ได้
วางทับไป
คุณเกณฑ์ในชายลองฉีดยานั่นดูดิว่าเลือดลดจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่
เออมันก็ต้องลองอะนะ
ใช่พวกมึงแกะ
เออ
เดี๋ยวขอรอสักครู่
ใช่พวกคุณคนแกะ
ตอกแตกตอกแตกตอกแตก
เป็นคนแกะ
มันคือยาอะไรครับคุณปังปอน
ตอกแตก
ฉีดปุ๊บแล้วเลือดพุ่ง
ยาลัง ยายากระตุ้นประสาทครับ
ก็ลองดูสิ
แม่งบังเอิญกระตุ้นดีเกิน
ฮึ
อย่างแรกครับฉีดเข้าไปครับฉีก แล้วก็ไงฮะ
ไม่เป็นไรเลย
นิ่ง
นี่
เสียบไม่โดนนะเอาไหมเสียบเข้าไปที่กระดูก
เฮ้ย คือ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โบเบ
ฉีดที่โดนไส้เด็
หักข้อมือไอ้เหี้ย หักข้อมือก็ไม่ได้ปล่อยนิ้ว
พอพอพอถือว่าฉีดแล้วแล้วกันนะครับออกมา
ไอ้เหี้ยติดนิ้ว
เอ้ยติดมือเอ้ย
เออติดมือหมอ
แล้วไงต่อ
อ่า
แล้วแล้วเอายาหยุดเลือดมาสิครับแล้วหยุดเลือด
อยู่ไหน อุ้ย
ผ้าเอาไป
เอาไปก่อนนะบ๊อบเอา
นะฮะ เอาบ๊อบเอาบ๊อบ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 อยู่ให้ความร่วมมือหมอหน่อยเหี้ย เศษเนื้อบ๊อบติดด้วย
ไอ้ความร่วมมือเออ
เศษเนื้อบ๊อบติดนิ้ว
อ่ะ
เอาละด้วยสิ่งนี้แหละ
บ๊อบ
เอาไปบุกมีชีวิตต่อไป
ชื่อ
งานงอก
ชิบหาย หยุดดิหยุดดิ ฮึ
หลอนหลอน เลย
I will save this pattern
เยสเข้าโหมดอีนี้แล้ว อ่าเขาเรียกว่าโหมดอะไรนะ
หลอนประสาท
โหมด hyper โหมด hyper เข้าโหมด hyper แล้ว
หลอนประสาทเฮีย
เราไปซะ Healing Touch ของฉัน
แต่พูดได้คำเดียวว่าโหมดนี้ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้น
โอ
วิญญาณบ๊อบเริ่มหลอนครับ
้
วิญญาณหลอน
กูล็อก
บ๊อบหลอนวิญญาณหลอน
โคตรโหดอ่ะ
กันก็หยิบ หรือยัง โอ้ยใครหลอกขายยากูเนี่ย
ขวานไม่ใส่ไปเลยวะ
โอ้ย เอ๊ะกรรไกรหายไปไหน จะรู้เมื่อกี้อยู่ในมือ
นี่ขวานใส่อยู่เนี่ย
นายว่ากล่องนี่มันใช้งานได้ไหม คือ
ดูดิ เอามันเฉพาะส่วนนี้เออ
หยิบกล่องไม่ได้แฮะ โอ้ยหมอมองอะไรไม่เห็นแล้ว อย่าเอาไปกินก่อน เออ
เอาหรือเปล่า
เอาละลองหยิบยากลับไปฉีกรอบดีกว่า
เมื่อมันเก็บยากจังวะ แล้วมันต้องดึงอันนี้ออกก่อนวะแต่ผมไม่กล้าดึงเสียงดึงนะ
ดึงไม่ดึงไม่ได้
เออ ขอรอสักครู่นะบ๊อบ เฮ้ย เฮ้ย
ดีเมื่อไหร่ตายดีครับ
ใกล้แล้วเออ
เฮ้ย
เออเออ เออ
ดึงอะไรออกมา
อุ้ยได้แล้วได้แล้วอะไรเนี่ย
ตับได้ตับ วัดไม่ตรงวัตถุประสงค์
อ่ะเอาไปดู เอาไปดูเล่นก่อนนะบ๊อบ
วัตถุประสงค์เราไม่ใช่ดึงตับนะครับคือดึงไส้ออกมา
จริงอะโทษทีโทษทีกำเบยบ๊อบ
จริง กำกำบ๊อบผิดอวัยวะ เดี๋ยวหมอใส่คืนให้ถ้าเกิดหมอมีเวลา
เดี๋ยวเอาใหม่นะอือ อือ
เราคนเรา
อือ
เดี๋ยวรอหมอว่างก่อนแป๊บนึง
อือ
แป๊บนึงหมอกำลังเก็บ
อือ
figure อยู่ เรื่องอะไรไปเดากันเอาเอง
ฟิกมาโว้ย
เออ Figma
อือ
เพื่อว่าแยก Figma กับ figure ต่างกันนะครับช่วยอธิบายให้คนใน channel รู้กันหน่อยครับ
ฟิกมาฟิกมาฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ครับ
ขุย
เอ
อธิบายเฮียเลย
เอาละลองนะลองยัดดู
พอดีว่าคุณคุณเอสเป็นคนดีนะครับ
ใครวะคุณเอส
โซล่ามัง
เหรอ
โอ้
ถูกปะวะ
ยไม่เห็นอะไร
ช่างแม่ง
ไม่รู้
เบย
เออใส่ใส่เพิ่มมันเก็บได้โอเคนี่ใช่ไหม
ไม่รู้มันต้องมีชิ้นส่วนของบล็อกข้างบนไม่ให้กูจำได้
อึช
แต่นี้ติด
สิ่งนี้น่าจะช่วยนายได้นะบ๊อบ
ของกู
มัน
ฉันเชื่ออย่างนั้น
ส่วนนี้อยู่กูจำได้นี่เหี้ยมึงเอาส่วนฝาไม่กูใส่เท่
โอ้โห
ชาติหน้ากูใส่ไม่เข้าไอ้เหี้ย
คนเลยเนี่ยให้ทำไงวะ
เดี๋ยวต้องให้ไอ้ไอ้วีมันคืนชีพหรอก
ใช่ไหมนุช
ไอ้เหี้ย
กูไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยแต่กูไม่คืนวันจันทร์
เออเอาเฮ้ย บ๊อบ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 
อะไร
ปิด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 
ไอ้เหี้ย
ปิดปิด
โปเกบอลหลุดนิ้วเหี้ย ไม่บอล
ตาข้าเทินคนละชาน
บล็อกคนที่สาม
เอ้ยแม่งมาหน่อยดิ
เอาล่ะเรามาประชุมหมอก่อนครับ
ประชุมหมอก่อน
วิธีช่วยม็อบได้คือกดเริ่มเกมแล้วทำการฆ่าม็อบให้เร็วที่สุด
แม่งทำไมปานี้มันนานกว่าปาก่อนอีกวะเนี่ยคิดเองวะเนี่ย
คิดเองคิดเอง
นี่คือบ๊อบที่สี่
ก็คนมันไม่รู้วิธีอะ
นี่คือม็อบที่สี่ เมื่อกี้ภาพจินตนาการของหมอครับอันนี้เอาหมอหมอเอาจริงแล้ว
ที่เราดูจากภาพเมื่อกี้เราจะรู้ว่าเป็นแค่จินตนาการเนี่ย
เผลอเจอไปแล้วเอากำหมอนี่รู้สึกงอนิ้วชี้ไม่ได้ครับ
เฮ
โอเคโอ้เคงอให้แล้วหมอหมอเลิกเมาแล้ว
มันนี่ดึงไงก็ดึงไส้มันไม่ออกมันต้องใช้อะไรหรือเปล่าวะเวลาจะดึงไส้อะ
มองอย่าง ก็ผมไม่รู้ครับ ผมเลย เอากำโทษทีกำกำโทษกำกำโทษ
เออครับ
ไอ
มือหมอนิ่งมากเลยฮะ
มือนิ่งมากนิ่งมากนี่คือมือของคนที่แบบว่าผ่านศพมาหลายต่อหลายศพแล้ว
ผ่านประสบการณ์อย่างโชคโชน
จ้า
ไม่ว่าจะเป็นคนไข้แบบไหนเขาเคยรักษามาแล้วทั้งนั้นแต่ผลเอออันนี้ผมไม่บอกแล้วไง
เกาะเกาะ
อะไรวะ
โอเคพยายามแล้วปล่อย
ภาพปล่อยมึงล็อกมากอะ
เอาละเราควรจะผ่าตรงนี้กันนี้ครับคุณจีอ้าวหมองอนี้มึงชี้ไม่ได้อีกแล้ว
หมอมีปัญหาทางประสาทอะไรหรือเปล่า
อืม
มันได้ของมาเมื่อวานใช่ไหมมันได้ของมาเมื่อวานใช่ไหม
อ๋อคือหมอสึกเมาเมาเล็กน้อยครับ
น่าจะ
เออ
มึงก็บอกให้เปิดวันนี้
แป๊บหมอเมาอยู่หมอเมาอยู่
มึงเป็นคนเปิดด้วย
หมอเมาดมอยู่เฮ้ยดินสอ
โอ้โหอย่าดม
เจาะ
แต่มันก็ถึงสามมา
รู้สึกเมื่อกี้ผมจะคว้าไอ้สีแดงนั้นออกมาได้นะฮะ
มันมันคือกระเพาะครับ
ลองออกมาก่อนดูไหมฮะ
เดาะ
ดอกดึงไม่ออก
เดาะ
ขนาดฉันก็
รอ เอารอไม่ติด
ดอไม่ขึ้น
มันต้องเอากระดูกข้างบนออกก่อนหรือเปล่าเห็นไหมซี่โครงอ่ะเออ
ผมคิดกันแหละ อ่ะงั้นเริ่มกันเลยด้วยการฉีดเข็มฉีดยาสีฟ้า
เมื่อสิบ เมื่อสิบปีก่อนผมเคยที่อย่างเงี้ย
อยู่ด้านขวาเข็มฉีดยาอยู่ด้านขวา เออสีฟ้ามันต้องมีไว้ทำอะไรสักอย่างเลยจริงไหมสีเขียวมีไว้ห้ามเลือดอ่ะสีฟ้าต้องมีสักอย่างเลย
จบเกมครับ จบเกมครับ
ผมก็เห็นว่าสีเขียวไม่เจอ
ตอนนี้บอกก็ไปตายแล้ว
อาจจะพาผมเข้าสู่โลกใหม่เมื่อกี้
เฮ้ยถ้ามันโดนเตียงกู
มีคนวางไหมเหรอ
เทใส่หัวแม่งเลย
กึ่ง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  กึ่ง
กำเบยกำเบยครับโทษ
กึ่ง แกะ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 
ยังไงวะ
ตืด ตืด
สี่สิบแล้วเย่เยสมอน
ตืด อัตรารีเจนเลือดห้าสิบต่อวิ
ยาสีเขียวเท่านั้นที่จะช่วยคุณได้
กำกำหมอมือไม่นิ่งเล็กน้อยโทษทีโทษทีกำกำกำโทษ
เราไปซาบ๊อบ
ทำไม่ตาย
ชื่อ
รักแอตเลสอ่ะ ฉีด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 
ไม่หยุด เออ เป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว
เอ่อ
เอาหลอดสีฟ้ามาฉีดต่อเลยไหนๆก็ถึงจุดนี้แล้ว
เหลือแล้วมาถึงจุดนี้แล้ว
ฉีดไงวะครับ
มันฉีดได้จริงหรือเปล่าฮะ
คุณแล้วคุณ วี ไอ พี เขาฉีดไงครับ
ไม่รู้ดิ
อืมมากบางทีเขาอาจจะใช้เข็มฉีดยาแทนผ้าพันแผลก็ได้
กินไม่ได้
อือ เมื่อยาสองตัวนี้รวมพลังกัน
อ๋อ
บ๊อบก็จะ
ตาย
ตายแน่นอนตอนนี้ไม่น่ารอด โทษทีนะบ๊อบ เอาละ
ลาก่อนบ๊อบ
ไปสบายนะบ๊ายบ
อยู่นิ่งสามวิ
เรา
าย
บาย
ขออีกรอบ
อีกรอบหนึ่งพูดจริงๆให้อีกรอบหนึ่งนี่ไม่ไหวนี่ยังดึงไส้ไม่ออกนี่ผมพอแล้วว่ะวันนี้ไม่ไหวแล้ว วันนี้ผมพอแล้ว
อื ม
ทำไมคนเล่นเกมวะนี่มันไก่อย่างงี้
ผมพูดจริงๆอันนี้
บอกไว้ก่อนว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้เล่นกันแต่เราพยายามด้วยความจริงใจ
Chanel
พอพูดด้วยความสัตย์
มันไม่มีวิธีว่ะเหลือเหลือไงวะเนี่ยน่ะ
นาฬิกากู
เอีย
โดนอะไรไกลเอา
กูอยาก
ฮะ
กูก็อยาก
เออ
บอกแล้ว ใช่ไหม
อ่ะโอเคนะครับงั้นเดี๋ยวขอลมขอเวลาสักครู่นะครับขอล่วงเวลาสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ เอาล่ะโอเคนะครับกลับมากันต่อกันนะครับเมื่อกี้นี้คุณบาโคปอนเขาเกิดอุบัติเหตุขึ้นนิดหน่อยนะครับเราก็เลยไปช่วยเหลือเขานะจ๊ะ
ถ้าจะพูดถ้าจะพูดความจริงคือไป spoil ออกมา
อ่าโอเคนะครับตามนั้น
หาวิธีผ่านอะ
หาวิธีผ่านมาใช้มีดอยู่ด้านขวา
มีดมันธรรมดาไป
จะใช้อะไร
เลเซอร์
เอาจริงอ่ะ
รอเล่นจ้ะ
นี่ครับ นะฮะ
สิ่งแรกที่เราทำคือหยิบมีดออกมาไอ้
คราวนี้
แก้วกู แก้วกินน้ำมาเดียวของกูทั้งชีวิต
ทั้งชีวิตเลยด้วยนะ
เปิดขวดฝาหน้าไม่ได้
มือ
หยิบไม่
มีมือเดียวเปิดไม่ได้
เออเข็มฉีดยาไปไกลก่อน ชิว ชิว
เดี๋ยวเขาดูนะมันตกไปนะ
ฟักอยู่ฟักเออเออได้ไหม ได้ไหม
เอามือออกทำไม
วู้ วู้
My eyes
โอ้เชี่ย
แทงแทงแกะแกะโอเคหลุดแล้ว
เอออีกฝั่งหนึ่ง
แกะแกะได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไหนตรงจุดไหน
ไอ้ก็ตรงจุดเด่นมันอยู่ข้างล่างอ่ะจุดอะ
โอเคไม่นะ
โอ้
<laughs>
ปากทำไรลำไส้ใหญ่
ไม่อยู่ข้างล่างอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างลงมาเออได้อยู่แถวนั้นแหละ
รับไปซะไนเจลปากทำไรลำไส้ใหญ่ถ้าสงสัยครับไนเจลคือชื่อของหมอ
เออ
ไม่ใช่ผม
มันไม่ออกอะใส่แม่ง
พ่อมึงไส้อั่วอะไรเหี้ย
ถึก
ไส้อั่วสวีเดน
ใส่ใส่อัว
นี่ครับ เอ้ยเป็นไรมือสั่นแล้วหมอ
วันหนึ่งวันเหนื่อย
หมอนี่
อ่าได้เวลาแล้วสินะ
อ่ะ
คุย
เอ้ย
เริ่มตักไส้แล้ว เอาละต้องจับ
มับ
เฮ้ย
Damn it
ยังอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้ตัด
Damn it
ฝั่งด้านล่างนั่นน่ะต้องเอามีดเข้าไปขวานขวานขวานข้างในอ่ะ
ควันควันควานเลยทีเดียว
เรื่องมีนิ้วกระตุกนิ้วกระตุกนิ้วกระตุก
ฟ้า
คือกระตุกกลัวหมอเกิดตอนนี้หมอกำลังเกิดอาการตื่นเต้นอยู่นะครับถึงขั้นหยิบค้อนขึ้นมาแทน
ผิดอันผิดอัน
หมอกำลังตื่นเต้นอย่างมาก
หยิบบอร์ดมาเลย
บอด
ไม่เป็นไรครับเรายังมีมีดอีกเยอะ
เอาใหม่ก็ได้
ใจเย็นๆ
โจ โจ โจ
หมอมือบัง หมอบังหมอบัง
หมอ
ควานไม่ออกตัดไม่ขาด ใส่ใส่
ไส้มึงทำจากอะไร
ใส่
ใส่ฟองดีอ่า damn it damn it damn it
เฮ้ยหลุดแล้วเย้
เย้
เฮ้ยเหนื่อยใจจริง
แน่ใจแน่ใจไม่หลุดก็ บลักบลัก
ฮิว
เย้
ฮิว
อู้
อู้
อู้ไม่ไอ้ไม่ไอ้
ไม่ใส่ เออเออใส่ นี่ไหนไหนไหนไม่ปาเล่นเลยแหละ ที่เหลือ
ยังครับตัดก่อนครับตัดก่อน
ตัดก็ต้องตัดก่อนนะตัดข้างล่างไง
ตรงข้างล่างเหมือนกันมันลำบาก
มันขาดแล้วไม่เหรอครับมาดูดิตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหมตรงเนี้ยตรงนี้ชี้เออเนี่ยเห็นไหมครับตรงเนี้ย
ตัดมันขาด
มันขาดแล้ว
ไม่ใช่ครับมันต้องข้างล่างอีกครับต้องตัดอีกต้องตัดอีกเออเนี่ยตัดตรงระหว่างกระเพาะอาหารด้วยหรือเปล่านั่นน่ะเห็นไหมกระเพาะอาหารน่ะโอ้มันหลายขั้นตอนเลย
อีก
หมอพิการนะเว้ยมึงช่วยแบบ
หมอมีแขนเดียว
เออเออเออนี่
ตัดตรงไหนตรงนี้นะ
professional
ตัดตรงกระเพาะอาหารก่อนหรือเปล่า
โอ้ no ไม่ไอ
เอ้ย
I cannot see ตรงนี้เหรอ
ลงมาอีกหน่อยเออ
แบบไห นเจ๊เจ๊เจ๊
เออ
Damn it
เออเออ
เออจ้า
ด้านล่างอีกอะ
เกจับอะไรจ้า
หมอฉันกากยิงนะ
ฟังไหม
หมอแล้วก็เอายาห้ามเลือดให้เร็ว เออ
อีกแล้ว
หยิบไม่ได้
ปฏิเสธ
ปฏิเสธปฏิเสธ
บ๊อบต้องรอด ไม่รอดแล้ว
เออ
รู้สึกจะช้าลงแล้ว
เลือดการลดของเลือดเองช้าลงแล้วเออแต่เราต้องช่วยเหลือบ๊อบให้ได้วันนี้
คอร์ส
คิว
ไม่ใช่นี้ อ่าปากกา
มันได้ใช้ไหม เอ๊ะ
เออเย้
เย้
เอ๊ะ
เย้ปากกา เย้เย้เย้เอเอเอเซเอโอ
โอ้
เ
อ๋อยา
เรื่อง
อโอ
เข็มเข็มฉีดยาใช้ทำงานทันทีอะ
เอาหมวกแกะ
คือ
เก็บเข็มยาทำงานแล้วเห็นไหมครับว่าปล่อยวางไว้นั่นแหละเดี๋ยวเราผมเอามือไปตบแป๊ะแป๊ะแป๊ะเดี๋ยวมันก็หยุดไหล
เรื่องของบ๊อบหยุดไหลครับ
คุณบาคุบันครับถ้าคุณโดนแบบนี้ทำยังไงครับ
กึกกึก กึก
ผมทำอะไรไม่ได้แล้วครับชีวิตเนี้ย
อ่านอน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 อ่าผมฟังผมฟังเป็นไงหล่อไหม
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออาการของคนหัวปักหัวปั๊มใช่ไหมครับ
ผมฟังครับ
ประมาณนั้น
โอ้ยครับ เอายังไงต่อ
ที่เหลือก็ต้องตัดใช้เลื่อยเลยใช้เลื่อยเลย
กิ๊ก
ไอ้ยอย่าดีกว่าค่อยเล่นเดี๋ยวไม่จบ
เอาละ
ถึงเวลาตัดแล้ว
เอาละ เอากำกำกำ
กระดูกกระดูก
เชื่อ
หลุดทุกอย่าง
ไม่ได้ตั้งใจบอกโทษทีอุบัติเหตุ
กำกำโทษกำกำกำเบยกำเบยเอาไม่ออก โอเคโอเคโอเค
ไม่ออก
you can do this
ไม่เอา
you can do this บ๊อบ บ๊อบ you do this บ๊อบเป็นคนไข้เนี่ยไอ้ของร่วมมือหมอเลยหมอไม่ได้ขี้ข้านะหมอแค่จะเอาไส้อะไรออกไปเฉยแต่หมอว่า
เดี๋ยวเออเมื่อก่อนคิดใช่ไหม
ฮะ
ไอ้เมื่อก่อนนี่คิดใช่ไหม
เคย
เคย
แล้วไอ้เส้นเขียวๆก่อนไหมครับนั่นน่ะไอ้เส้นนั้นน่ะ
เออ เออต้องตัดก่อนละมั้ง เขาเรียกว่าถุงน้ำดีครับ
ไม่ได้
เก็บ
แกรบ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 ได้ไหม
คือ ได้ไหม
หมอพิการนี่
โหวิ่งกากในเจลทำงานหน่อยในเจลในเจลจะบอกตายโอเคเยี่ยมมากในเจลในเจลสำหรับเรากันเลย โอเคในในในแทงนี้
ตัดนี่ออกตัดนี่ออก
เองแกงคือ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 เปิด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 
ลำบากมาก
แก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  เนี่ยเขียวเขียวเนี่ยเขียวเขียวเนี่ย
บริการ
เออบ๊อบจะตายแล้ว
ลาก่อนบ๊อบ
รู้สึกว่าจะ
แล้วกันบ๊อบ
มาก่อนบ๊อบ
<laughs> ต้องลองหัวปักหัวปั๊มอยู่งั้นไปก่อนแล้วกันนะเฮ้ยอย่าพึ่งดิเรายังยอมแพ้ไม่ได้เลือดบ๊อบมึงเหลือต้องหกร้อยกว่า เออเราต้องสู้ต่อไปให้บ๊อบเราสู้
มีดไปถึง
สิบปีไม่ถึงเฮีย
ไอ้ไงเคลียร์
ไม่เป็นไรใช้มีดเล่มใหม่ก็ได้น่ะด้านขวายังมีมีดอยู่
ไปขวา
ห้าร้อย สี่ร้อยฉันต้องการ climax time
Final turn
Destiny draw draw ดิเฮียไม่อย่าเพิ่งคิดการตอนนี้โอเคโอเค
เอ่อ Destiny
เออ
ไม่ดรอ Draw
draw
ยินโลกาจิกกูติ๊กยอมแพ้
กึกกึก
มันต้องตัดตรงหัวเปล่าเออไม่ไม่ไม่ออกว่ะ
หลังผมลงปากกาเลเซอร์แล้วครับ
ไม่
ไม่
บ๊อบลา
เออบอบชี้ได้
ก่อน
ไม่เป็นไรครับต่อได้ครับเพราะว่าเราสามารถเอาไซส์ของมาได้แล้ว